สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Brown Dust 2 นะครับผมและวันนี้ผมจะมาแนะนำถึงเรื่องที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือสกอร์รุ้งควรจะแลกตัวอะไรดีนะครับผมซึ่งอันนี้โดนถามมาบ่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องของการแลกตัวละครระดับ 5 ดาวให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันนะครับในมุมมองของที่เล่นจบ content ทุก content ของเกมแล้วนะครับรวมไปถึงประสบการณ์ที่ได้เล่นจากเกมภาคเก่าของเขาก็คือ Brave 9นะก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปวิดีโอเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับสนับสนุนโจดันโจได้เพียงแค่คุณกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถรับชมคลิปของช่องได้ก่อนใครนอกจากนี้ก็ยังมีระบบสมาชิกซึ่งเริ่มต้นเพียงแค่50 บาทเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนกับเลี้ยงกาแฟผมและเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์ประจำช่องไปนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีอีโมจิธีมสัตว์โลกน่ารักและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนค่าเทอมลูกของผมได้นั่นก็คือ Super Thanks นั่นเองนะครับส่วนใครไม่สะดวกก็เพียงแค่กดไลค์และก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการสนับสนุนแล้วนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า1 ปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆก็ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ตั๋วรุ้งเรียบร้อยนะครับผมซึ่งก็เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมาที่ผับนะอันนี้เรียกว่าผับนะครับแต่ว่าผมเรียกว่าบาร์เหมือนมานั่ง drink อะนะซึ่งมันก็จะมีตัวละครสุ่มมาให้เราสามารถรับสมัครได้นะครับก็มีตั้งแต่3ดาวยัน5ดาวนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบละเอียดให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเพื่อนๆอันนี้ผมทำการสรุปตัวละครระดับ5ดาวในเกม Brown Dust มาให้เพื่อนๆดูนะว่าทุกตัวละครเนี่ย สามารถมาเจอได้ในบาร์นะครับผมโดยที่ผมจะแบ่งออกเป็น3กรอบนะครับก็คือสีขาวเหลืองแล้วก็สีฟ้านะโดยที่ตัวละครที่เป็นกรอบสีขาวเนี่ยก็คือจะเป็นแก๊งพระเอกนะแก๊งพระเอกเนี่ยคือก็เรียกว่าแก๊ง MC แล้วกันก็คือ Main Character ของภาคนี้นะเราจะได้แจกฟรีหมดเลยโดยที่คู่พระนางจะได้ chapter แรกchapter ก็คือ Story Pack นะส่วน น้องเชลาจะได้ chapter 2หลังจากจบนะครับผมแล้วก็เกรย์จะได้ chapter 3หลังจากจบนะครับผมส่วนถ้าคุณไปผ่าน chapter 4เนี่ย chapter 4เนี่ยคุณจะได้ลองเล่นน้องลัวกับออสเทนซึ่งสองตัวเนี้ยไม่ได้แจกแต่พอคุณจบเนื้อเรื่องเสร็จแล้ว2ตัวละครเนี่ยมันจะยืนอยู่ในบาร์อย่างซิเวียกับรูเบียแฝดผมชมพูเนี่ยซึ่งอยู่ใน Story Pack ที่5เนี่ยซึ่งก็คือปัจจุบันที่ผมยืนอยู่เนี่ยพอเราเล่นจบเสร็จปุ๊บเห็นไหมว่าเราจะเจอซีเวียและ รูเบียอยู่ในบาร์ตลอดไปจนกว่าเราจะทำการแลกน้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแลกเล่นเนื้อเรื่องจบเนี่ยคุณสามารถที่จะมา pick up ตัวละครพวกนี้ได้อ่ะก็เพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามนี้นะ Eclipse ก็จะมีในบทที่ 6 ส่วนแม่ชีเทเรเซ่จะอยู่ในบทที่ 7 และน้องเอมเบอร์อยู่ในบทที่ 8 นะครับ ส่วนตัวที่เป็นกรอบสีน้ำเงินเนี่ยจะโผล่มาในบาร์เนี่ยแบบสุ่มนะครับผม โดยที่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ในการสุ่มอยู่นะครับผมก็อันนี้ไม่ต้องสนใจแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆสามารถเจอได้เลย สิ่งที่อยากให้สนใจก็คือ อันเนี้ยเขาเขียนไว้ว่าเมื่อคุณทำการจ้างมาแล้วนะครับเขาจะไม่มาให้คุณสุ่มอีกต่อไปนะครับผมจะไม่มาโผล่ในผับแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะจ้างก็จ้างได้เลยนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะได้ตัวละครถ้าสมมุติคุณไม่มีซ้ำนะ มันจะได้แค่ตัวละครตัวเดียวก็คือบวก0นะครับผมซึ่งผมบอกไว้เลยนะว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถใช้ตัวละคร 3 ดาวและ 4 ดาวเนี่ยแบกช่วงต้นเกมได้ เพราะว่ามันอัพ skill เต็มง่ายพอมันอัพ skill เต็มง่ายเนี่ยเขาก็จะแบกเราแบบถึงพริกถึงขิงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกเกิลอาริเนสซึ่งเป็นสุดยอด buff ตัว support ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีใครที่แบบแทบจะเป็น DPS แล้วก็ทำได้ทุกอย่างลด def ก็ได้อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้ถามว่ามันใช้งานได้ไหม มันใช้งานได้ ยกตัวอย่างเช่นอเล็กเนี่ยช่วงต้นเกมเราอาจจะยังไม่มีใครถูกต้องไหม แต่ว่าที่ผมให้เลือกอเล็กเนี่ยเพราะว่าเอามาเล่นแบบผ่านด่านต้นเกมเฉยๆ เพราะว่าเราไม่มีตัวผ่านด่านง่ายๆ ซึ่ง 2 ตัวนี้มันช่วยกันได้ค่อนข้างดี แต่พอหลังๆมาเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้เปลี่ยนอเล็กไปใช้ตัวอื่นที่มีเลเวล skill ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยึดติดกับเกมอื่นๆนะว่า 5 ดาวต้องเก่งเสมอไปนะครับ 5 ดาวเกมนี้เก่งแน่นอนครับ เพียงแต่ว่ามันต้องทำบวกให้กับตัวละครด้วยนะครับ มันถึงจะใช้ได้สุดนะในหลาย ๆ ตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเซเลียเนี่ยเป็นตัว legend ภาคเก่านะครับ ซึ่งมาโผล่ในภาค 2 นะ โดยที่ skill เซเลียน่ะเพื่อน ๆ ดูนะ ถ้าคุณไม่บวกอะไรเลยอ่ะ เห็นไหมว่าใช้ mana เยอะมาก ๆ เลยนะครับ โดยที่ใช้อยู่ที่ 6 SP ซึ่งถ้าคุณบวก1อ่ะมันจะเหลือแค่ 5 SP และถ้าคุณบวกไปบวก3อ่ะมันจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 4 SP เพราะฉะนั้นบวก 1 กับบวก 3 ของทุกตัวละครเท่าที่ผมดูข้อมูลตอนนี้มันจะเป็นการลด SP เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำได้ถึงบวก3เนี่ยมันจะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายขึ้น เพราะว่า SP ที่ใช้เนี่ยลดลง ทีเนี้ยเนี่ยแต่ละตัวละครในเกมปัจจุบันเนี่ยอันนี้ผมติเกมนิดนึงนะ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเขาจะมีเพิ่มให้นะ ก็คือเราไม่สามารถดูได้ครับผมว่าบวกเท่าไหร่มันเพิ่มอะไรบ้างนะครับผมมันไม่มีข้อมูลบอก ในขณะที่เกมเก่าเนี่ยมันมีข้อมูลบอกเลยนะ อันนี้บอกในเกมไม่ต้องมาดูเว็บก็ได้นะ มันมีข้อมูลบอกเลยเพื่อนๆว่าบวก 15 มันเพิ่ม stat อะไรบ้างเห็นไหมเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยเนี่ยอันนี้คือบวก 11 เพิ่มอันนี้บวก 13 เพิ่มอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่สามารถที่จะแนะนำแบบเชิงลึกได้จริง ๆ ว่าตัวละครตัวไหนที่ควรจะทำดาวนะ แต่เอาเป็นว่าตัวละครน่ะถ้าไม่ทำดาว บางตัวละครอ่ะใช้งานยากจนถึงใช้งานไม่ได้เลยไปใช้ตัว3ดาว4ดาวดีกว่านะครับโอเคทีนี้เพื่อนๆก็จะถามแล้วว่าอ้าวพี่แล้วถ้าสมมุติผมจะใช้จริงๆเนี่ยสมมุติว่าผมมีตั๋วลุง3ใบเนี่ยผมจะทำยังไงดีผมอยากใช้แล้วเพราะว่ามันยังไงมันก็แลกได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมในเกมปัจจุบันซึ่งในมุมมองความคิดเห็นของผมนะไอ้ตรงแลกได้ครั้งเดียวเนี่ยส่วนตัวของผมนะครับผม ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีการปรับผมคิดว่าการแลกได้ครั้งเดียวไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือไม่อาจจะมีการเพิ่มตัวละครนอกเหนือตัวละครที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีแค่ตัวล่างต้นผมจะเรียกว่าอันนี้ภาษาช่องผมนะผมจะเรียกว่าตัว Origin นะกันนะก็คือเป็นตัว base นะครับผมยกตัวอย่างเช่นภาคเนี้ยอเล็กซ์เขาจะอยู่ในร่างนี้ก็คือเป็นวัยเด็กมันจะเป็นภาคอดีตเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัว Origin เขาคือร่างนี้ครับผมก็คือเป็นร่างภาคเก่าเพราะฉะนั้นตัวละครถ้าเพื่อนๆคิดอะไรไม่ออกนะตัวละครที่จะอยู่โผล่ขึ้นมาในบาร์มันจะเป็น skin ที่อยู่ซ้ายสุดเสมอครับเนี่ยมันจะเป็น skin ที่อยู่ซ้ายสุดเสมอที่จะมีให้แลกนะอย่างน้องรัวก็จะมี skin แรก แต่ skin 2 เพื่อนๆจะต้องไปเปิดกาชาเท่านั้นนะครับรวมไปถึงตัวละคร4ดาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนถามเนี่ยว่าน้องชาเมที่เป็นชุดนักเรียนเนี่ยมีให้แลกในผับไหมคำตอบคือไม่นะครับจะมีแค่ร่างธรรมดาเท่านั้นนะที่จะมีแลกให้ในผับตรงนี้เคลียร์นะครับผมเพราะฉะนั้นจะมีแค่ตัวด้านซ้ายนะครับสามารถมาดูได้ที่ costume นะโอเคทีนี้ถ้าใครอยากจะแลกตั๋วลุงจริงๆเนี่ยผมจะแบ่งตาม content ละกันนะซึ่ง content ในเกมเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น PVE ก็คือเอาไว้ผ่านด่าน Story Pack หรือว่าเอาไว้ฟาร์มก็คือฟาร์ม slime ฟาร์มเงินหรือว่าไต่หอ Evil Castle นะครับส่วนอีกหัวข้อหนึ่งที่ภาคเก่าเนี่ยเราอยู่กับมันนานมากๆเลยก็คือ PVP ก็คือ Mirror War นะครับซึ่งอันนี้ผมบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะว่าในปัจจุบันเนี่ยเกมมันเพิ่งเปิดเนาะทีนี้ของรางวัลที่มันแลกได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยดีครับผมยกตัวอย่างเช่นของในร้านค้าในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีให้แลกแค่สลามแล้วก็มีดาว3ดาวไว้อัพตัวละคร3กับ4ดาวนะส่วน rank arena เนี่ยก็ยังไม่มีแจกเพชรเลยนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเกมเนี่ยจะหาเพชรจาก arena นะครับผมซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเท่าที่ผมดูเนี่ยการลงทุนใน PVP ถ้านับแค่ patch ปัจจุบันนะอาจจะยังไม่คุ้มค่ามากนะครับผมแต่โอเคแหละอันนี้เป็น main content ของเกม Brown Dust 2 เลยนะครับผมเพราะว่าเราจะอยู่กับ PVP ค่อนข้างที่จะแบบหลังจากที่คุณจบทุก content แล้วนะเราจะอยู่กับ PVP แทบจะทุกวันอ่ะ ถ้าเราขยันตีนะครับผมแล้วเราก็มาหาตา PVP นะโดยที่ถ้าใครเป็นสาย PVP เนี่ยผมจะแนะนำตัวละครต่อไปนี้นะครับที่แลกมาแล้วสามารถใช้งานได้นะตัวที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับนั่นก็คือน้องรัวครับผม น้องรัวเนี่ยจะมี skill อันนี้แค่0ดาวนะ ก็จะมี skill ก็คือจ่าย SP 3 จะทำการผลักศัตรู3ช่อง ปกติใครเนี่ยเขาจะผลักศัตรู2ช่องนะ สมมุติว่าผมโดนผลักใช่ไหมครับ มันก็จะมา2ช่องนี้ แต่น้องรัวผลัก3ช่อง การผลัก3ช่องเนี่ยมันคือไม่ว่าคุณจะยืนตรงไหนอ่ะมันชนหลังสุดแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณยืนหลบไม่ได้ ปกติ comp ของผมเนี่ยคือถ้าสมมุติผมโดนผลักผมจะอยู่ตรงนี้ หมายความว่าตัวด้านหลังผมจะไม่โดนผลักไปชนนะครับผม แล้วก็ทำ damage ตาม max เลือดของตัวที่ผลักไปโดนนะ เช่น สมมุติว่าตัวหน้าเลือด 2,000 ไปชนตัวหลังใช่ไหมตัวหลังอ่ะโดน damage 2,000 อันนี้คิดแบบเร็วๆนะ นอกจากนั้นยังไม่พอเนี่ยยังมี buff หลบอีกนะครับ ซึ่ง buff หลบเนี่ยได้อยู่ที่ 75%ตั้งแต่อันแรกเลยนะ คือเขาดีตั้งแต่0ดาวอ่ะสำหรับผมดีตั้งแต่บวก0แล้วก็ หลบได้ 2 ครั้ง ถ้าสมมุติหลบได้แล้วเนี่ยจะลดไป 5%ต่อทุกครั้งที่หลบได้นะ หมายความว่า เขาผลักเลนชนแน่นอน 1 ตัว ถ้าสมมติว่ายืนในเลน 2 ตัว โดนแน่นอน 1 ตัว ส่วนใหญ่ก็ตายหมดอะแล้วก็ยังเป็นตัวกันเลนด้วย เพราะว่าต่อให้เป็นธาตุมืดที่แพ้จัสเทียใช่ไหมแต่ถ้าจัสเทียตีน้องอะน้องมีโอกาสหลบ ต่อให้แพ้แสง แต่ว่าถ้ามันติดหลบจัสเทียก็จืด PVE การใช้หลบมันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าเราใช้แอนดิวในการ trade กับบอสพอสมควรนะครับผมเคยพูดเรื่องแอนดิวไปแล้วนะตัวละคร4ดาว เพราะฉะนั้นตัวนี้ ส่วนตัวผม very good เหมือนกันนะครับ ถ้าจะแลกตัวลุงนะ ต่อมาเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าแลกมาใช้ก็ใช้งานได้หลายอย่างอยู่ แต่ว่าเน้น content PVP ก็คือซีเวียครับผมซีเวียเนี่ยเป็นตัวแท้งที่เอาไว้ counter attack ก็คือเวลากด buff เสร็จปุ๊บเนี่ย ข้อเสียของบวกศูนย์เนี่ยคือใช้ SP 5 แต่เขาจะตี Counter Attack เป็นกายภาพเนี่ยอยู่ที่ 150%และก็มีลด damage ที่ได้รับ 50%หมายความว่าเป็นตัวยืนกันเลนแล้วก็ทำ damage ได้ในตัวนะครับผม ที่แนะนำซีเวียเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้งานยากเนี่ยแต่เรากดมาแล้วเรามีสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็คือ ability skill bargain ครับผม เอาไว้ต่อรองราคาเอาไปซื้อพวกวัตถุดิบทำของนู่นนั่นนี่นะ ลดราคา 35%มันทำให้เพื่อนๆประหยัดตังค์เยอะมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีซีเวียอยู่ใน ID เนี่ยผมก็คิดว่าโอเคเลยนะครับผม ถึงแม้ว่า ช่วงศูนย์ดาวเนี่ยอาจจะยังไม่เก่งมาก แต่อย่างน้อยเรากดมาแล้วเราได้ ability skill เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ซึ่งก็จะมีตัวที่ใช้งานก็คือเป็น PVP แล้วก็เป็นตัวแท้งกันเลนเนี่ยอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะ นั่นก็คือน้องเซียนะครับ น้องเซียเป็นตัว god มากๆในภาคแรกนะครับ แต่ภาคนี้drop ลงมาเยอะพอสมควรนะอ่ะแต่โอเคเซียเนี่ยเป็นตัวยืนกันเลนที่ดี เพราะว่าที่บวกศูนย์เนี่ยเขาจะเด้งเลือดตาม max เลือดของน้องเนี่ยอยู่ที่ 15%นาน 4 turn ถ้าสมมุติว่าไปยืนถูกเลนเนี่ยแล้วไม่เจอจัสเทียนะครับ แล้วถ้าน้องไม่ตายในดาบเดียวหรือไม่ตายใน turn เดียวเนี่ยน้องจะสามารถยืนได้หลาย turn ถ้าเรายืนได้2 turn เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะสำหรับตัวแท้งใน PVP นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เอามายืนกันเลนก็ได้นะครับ และถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีซ้ำเนี่ยก็จะยิ่ง very good เลยนะ เพราะว่าเราก็จะลด cost น้องทำให้น้องจ่าย mana ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็มีลด damage ที่ได้รับ 35% นาน 4 turn ด้วยนะ Lecliss เนี่ยผมขอพูดนิดนึงนะ Lecliss เนี่ยผมไม่ค่อยเชียร์ให้แลกถ้าใครอยากจะมา PVP เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า SP ใช้เยอะมากใช้ 7 เพื่อนๆไม่ได้ใช้หรอกกว่าจะได้กด skill ตายก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้น Lecliss ต้องทำดาว เพราะฉะนั้นกดมาตัวเดียวไม่เก่ง Lecliss เขาจะไปเก่ง skin นี้ครับผมเพราะว่าใช้ mana น้อยก็คือใช้ mana 5 แล้วจะคล้ายๆกับซิลเวีย ซึ่งเป็นตัวละครผมชมพูเมื่อกี้เนี่ยนะซึ่งอันเนี้ยเนาะเขาจะเคาน์เตอร์ตาม max เลือดของน้อง 10% นะครับอันนี้คือขั้นแรกนะใช้ mana น้อยกว่าร่างเมื่อกี้แถมยังเคาน์เตอร์ ตาม max เลือดด้วยนะครับนาน 4 turn อีกทั้งเนี่ยอันเนี้ยจะแปลกนิดนึงก็คือเขาไม่ได้มีลด damage ที่ได้รับ แต่เขาจะมีเลือดปลอมก็คือ Energy Guard นะครับผมโดยที่จะสร้างมา 35% ของ max เลือดก็คือเป็นเลือดปลอมอ่ะ 35% นะครับผมนาน 4 turn นะครับผมก็จะช่วยให้รอดตายได้มากขึ้น เพราะฉะนั้น Lecliss ร่างแรกเนี่ยไม่แนะนำให้แลกนะครับสำหรับสาย PVP นะตัวละครอีกหนึ่งตัวสาย PVP ที่น่าแลกมาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเทเรเซ่นะแม่ชีเทเรเซ่เนี่ยมีความสามารถในการผลักนะครับผมโดยที่ผลักเขาจะจ่าย SP 3 แต่เขาก็จะได้ SP 3 เหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าใช้ skill ฟรีนะครับผมใช้ skill ฟรีนะตัวนี้เก่งตั้งแต่0ดาวตัวนี้เลือกมาได้นะสำหรับสาย PVP แต่ว่าผลักของเขาเนี่ยเขาจะผลักแค่ 2 ช่องนะจะไม่เหมือนน้องรัวผลัก 3 ช่อง แล้วก็ทำ damage แค่ 50% ของ Max HP แต่ข้อดีของการผลักของแม่ชีเนี่ยคือถ้ายืนเลนกลางอ่ะผลัก 3 ตัวเลยนะครับถ้ายืนกลางนะแต่ปัญหาส่วนใหญ่เขาไม่เอาหน้ากระดาน 3 ตัวหรอกเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คุณจะได้ใช้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก นอกนั้นก็จะมีลดเลือดไหลนู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปนะครับผมตัวนี้ผมคิดว่าเอามา PVP ได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะเลือกสาย PVP เลือกตัวอื่นดีกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบในรูปลักษณ์ของแม่ชีคนนี้ก็จัดมาได้นะครับผมเพราะว่าไฟสวยงามเหลือเกินนะต่อมาเป็นตัวละครที่ส่วนตัวผมนะผมสนใจตัวนี้มากเลยนะครับถ้าสมมุติว่าผมรู้ว่าอัพไปแล้วได้อะไรผมจะเชียร์เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ข้อมูลนิดนึงนะครับสำหรับเฮเลนานะเฮเลนาเนี่ยเป็น support นะครับผมซึ่งความสามารถเนี่ยก็คือลด damage ที่ได้รับ 20% นาน 4 turn ถูกต้องไหมทำให้เพื่อนทุกคนอึดขึ้นเพียงแต่ว่าเฮเลนาเนี่ยใช้ mana 3 แต่เขา gen mana 4 หมายความว่าถ้าคุณเป็นทีมกันอ่ะแล้วคุณมีเฮเลนาบวก 1 การบวก1เนี่ยมันคือการลด cost SP ลดไป 1 ถูกต้องไหมหมายความว่าคุณจะใช้ mana 2 แต่ได้ mana 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเหมือนเด้ง mana ฟรี 2 แล้วถ้าสมมุติว่าคุณเอาไปเล่นกับทีมที่เป็นทีมแท้งสายเคาน์เตอร์ ยกตัวอย่างเช่นซีเวีย หรือว่าเล็กลิสล่าง 2 เมื่อกี้เนี่ยนะก็ผมคิดว่าถ้าบวกเยอะๆเนี่ยน่าสนใจนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะ gen mana เพิ่มหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆเรามั่นใจได้เลยว่าเขาจะมี buff ลด damage ที่ได้รับลงเนี่ยมากขึ้นนะครับผมก็คือเปอร์เซ็นต์มากขึ้นซึ่งผมคิดว่าบวก5เนี่ยถ้าท้ายเกมเนี่ยเล่นทีมถึกน่าจะมาเลงพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับเฮเลนานะแต่ตัวนี้น่าจะเก่งใน PVP นะครับผมเพราะว่าเป็นตัว gen mana ได้นะก็คือใช้ mana ยังไงให้ได้ mana concept ตัวมันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ย้ำอีกทีนึงนะครับถ้าไม่มีตัวผมคิดว่าไม่ควรแลกนะเพราะว่า มันต้องบวก1อ่ะผมว่าบวก1ยังน่าสนใจอยู่แต่ถามว่าแนะนำไหมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมต่อมาผมจะพูดถึงตัวละครระดับ 5 ดาวที่เอามาใช้ใน Story Pack ก็คือ PVE หรือไม่ก็เป็นพวก Farm Slime หรือ Evil Castle นะครับ ตัวละครแรกที่ผมแนะนำเลยนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่า PVE หรือว่า Ability Skill นะครับ นั่นก็คือ Ostain ครับผม Ostain เนี่ยมี skill ที่มีแค่ตัวเดียวในเกมก็คือ Ability Skill ส่งแมวไปหาของครับผม ซึ่งทุกๆ 2 ชั่วโมงเนี่ยแมวเขาก็จะเอาของมาให้เรานะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยถ้าใครมีเนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันทำให้เพื่อนๆได้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากสำหรับคนที่มีกับไม่มีเนี่ยผมคิดว่าถ้าสายขยันเนี่ยแล้วมีออสเตนเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็มาดูที่ skill ของผู้ชายคนนี้กันนะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับใช้ mana 5นะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะนะถ้าบวก0แต่ว่าเป็นการตี skip 9 ช่อง การตี skip 9 ช่องเนี่ยมันดีมากๆเลยนะสำหรับสายแบบสายเวท 9 ช่อง เพราะว่าถ้าเราตีหน้า 9 ช่องเนี่ยมันจะหายไปแถวหนึ่งครับผม พอ get ใช่ไหมแต่ถ้าเราตี skip เนี่ยคือมันมีโอกาสโดนทั้งบอร์ดเลยเกือบทั้งบอร์ดแหละแล้วความสามารถคืออะไรครับผมได้ SP 1 SP ตามศัตรูที่โดนตี หมายความว่าถ้าศัตรูยืนใน 9 ช่องเนี่ยและโดนทุกตัวเลยนะ คุณได้ SP 9 SP และลด SP ฝั่งตรงข้ามด้วย หมายความว่า SP ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่มีเล่นนะครับผม ซึ่งคุณไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้มันเป็น PVP ก็จริงใช่ไหมแต่ว่าผมพูดไปแล้วว่าตัวนี้มันทำได้หลายอย่าง คุณดูแค่ gen mana ก็พอเว้ย gen SP เนี่ยมันเอาไปผ่านด่านไต่หออะไรพวกเนี้ยซึ่งในหออ่ะ monster มันจะเยอะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ดีมากๆเลยสำหรับการเอาไปเล่น content ไต่หอหรือว่า PVP นะ ที่สำคัญนะ มีใบด้วยนะครับ4 turn เพราะฉะนั้นตัวนี้อรรถประโยชน์มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ผมเชียร์นะครับผมสำหรับออสเทนนะ เพราะว่า ability skill ก็ดี skill ก็ดี ไปได้หลายสายมากๆ PVP PVE ได้หมดเลยนะครับ ตัวละคร Story Pack ที่ 4 เนี่ยมันเก่งจริงๆเลยนะ ทั้งลัวทั้งออสเทนนะครับ ต่อมาเป็นลีอาติสนะครับผมก็ผมเรียกว่าน้องเอมเบอร์นะ ตัวนี้เป็นตัวที่ ไปได้หลาย content เหมือนกัน แต่ว่าผมว่าเน้นหนักไปที่ content PVE นะ เรามาดู skill กันครับ skill เขาเนี่ยคล้ายๆกับเกรเลยนะ เพียงแต่ว่าที่บอกว่าคล้ายเกรเนี่ย เพราะว่าเขามี dot damage ครับผมก็คือเป็นผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเลือดไหลมั้งทำ damage physical เนี่ย 75%นาน 3 turn นะครับผม แล้วก็ตี 5 ครั้ง เป็นตัวที่เอามาเปิดได้ ก็คือเปิดด้วย chain combo 5 ครั้งแล้วให้เพื่อนตีตามอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เพื่อนได้โบนัส damage จาก chain combo ก็คือง่ายๆเป็นตัวเปิดนะครับสำหรับ PVE นะ แล้วก็มีเลือดไหลด้วยก็ค่อนข้างที่จะแรงนะอยู่ที่ 75%ของ base Attack น้องเอง แต่ที่มันต่างกับเกรเนี่ย ที่เกรมันขี้โกงเนี่ย เกรเนี่ยมันนับ Attack ก็คือ Physical Damage ของฝั่งตรงข้ามเห็นไหม เพราะฉะนั้นเกรมันเลยเก่งใน PVE เพราะว่า monster มันตีแรง มันยืม Attack มอนยืม Attack Boss อะมาตีตัวเอง พอ get ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องเอมเบอร์เนี่ย ก็จะ concept คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า skill กว้างกว่า แล้วก็ทำ dot ได้แล้วก็ตีฮิตค่อนข้างเยอะ ปัญหาของน้องเอมเบอร์มีอยู่อย่างเดียวครับผมคือใช้ mana เยอะมากที่0ดาวใช้ 7 คุณอาจจะต้องบริหาร mana ดีๆ ในการใช้ แต่ตัวนี้ใช้งานได้นะครับผมคิดว่าไต่หอดีเลยแหละ เพราะไต่หอมอนยืนกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มเลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีครับสำหรับสาย PVE นะ โอเค นอกนั้นก็จะเป็นตัวละครที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับผมอย่างอเล็กซ์เนี่ย ถ้าคุณอยากบวกดาวเนี่ย ก็บวกได้นะ เพราะว่าจะลดคอร์สอยู่ที่กลายบวก1เนี่ย ก็จะกลายเป็นลด4ถูกต้องไหมแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเชียร์ให้แลกอเล็กแล้วนะ คืออเล็กมันทำหน้าที่ของตัวเองจบแล้วอะแล้วก็เป็น DPS ได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับใน PVP นะ เพราะว่าตีเป็น True Damage นะครับ เผื่อใครไม่รู้นะอเล็กเนี่ยมันเก่ง PVP เพราะมันตี True Damage นะ มันไม่คิดเกาะนะครับผม นอกนั้นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดไว้นิดหน่อยแล้วกันนะว่าทำไมผมถึงไม่เชียร์ให้เลือกนะ ตัวแรกก็คือรูเบียนะครับรูเบียเนี่ยผมพูดตามตรงเลยนะ ตัวเนี้ยผมค่อนข้างชอบในเรื่องของ character design มากเลยนะ เพียงแต่ว่าตัว origin ของน้องเนี่ย ตอนนี้คือยังไม่มี skin ใช่ไหมก็คือ costume skill เขา ผมว่ามันพอมาไปเทียบกับตัว meta แล้วมันจืดอะถึงแม้ว่าจะตีตัวหน้าทะลุตัวหลัง 3 ช่องเนี่ย แต่ว่า base ของ damage เนี่ยมันอยู่แค่ 75%ในขณะที่เกมมันคือ 125%ของ damage ฝั่งตรงข้าม มันก็เลยสู้เกรไม่ได้นะครับผมพอ get ใช่ไหม แล้วก็ DPS ในเกมนี้มันก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะ ขนาดผมมีอาวุธ UR น้องผมยังไม่คิดจะแลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องรอให้น้องมี skin ก่อน Eclipse เนี่ยเป็นตัวละครสายเวท ซึ่งผมพูดตามตรงนะ PVP ในช่วง 2 สัปดาห์แรกเนี่ย ผมคิดว่า meta ไงก็เป็น meta กายภาพนะ เพราะว่าอารีเนสมัน buff กายภาพได้ 70%อ่ะ มันโหดมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Eclipse มันก็เลยไม่น่าแลกในช่วงนี้นะครับผม แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้สุดสักทางเป็นตัวแบบ utility นะ ก็คือตบ mana ฝั่งตรงข้ามได้ เพียงแต่ว่าก่อนเราจะไปตบ mana ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราใช้ SP เยอะมากเลยเว้ย แล้วเราไปตบเขาแล้วเขามาตีธรรมดาใส่เราแล้วเราตายเองเนี่ย มันก็ดูแบบขาดๆเกินๆถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อใช้ mana น้อยลงมากกว่านี้ เซซิเลียเป็นตัว legend ภาคเก่าที่ ผมชอบมากๆเลยนะครับ แต่ภาคนี้ก็มาใน concept คล้ายๆเดิมก็คือเป็นตัว debuffer นะ ซึ่งคุณดูนะ ตี 7 ครั้ง หมายความว่าเปิดด้วยเซเลียเนี่ย ก็จะได้มี chain combo 7 นะ แล้วก็เป็นตี skip 9 ช่อง คล้ายๆกับออสเทน แต่ปัญหาคือ mana ใช้เยอะครับผม แล้วก็เอามาเคาน์เตอร์ทีมกายภาพได้ค่อนข้างดีนะ เพราะลด Attack ที่เลเวลแรกเนี่ยถึง 35%ปัญหาคือต้องทำดาวครับผมใช้ SP เยอะมาก คุณเอาไปใช้ใน PVP ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ากว่าจะได้ใช้ skill เราตายก่อนนะ
可愛く飾ってあげるね。
อนาตาเซียก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีปัญหาเรื่อง SP นะ เพราะว่าใช้ SP 6 ถึงไม่อยากให้แลกมานะครับผม ถึงแม้ว่าจะตีติดคี 100% เอาไปเล่นคู่กับเอเลเนสที่เพิ่ม cri rate ได้เนี่ย แต่ปัญหาก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณจะเอาไปเล่นใน PVP เนี่ยมันใช้งานยาก รวมไปถึงถ้าคุณจะเอาไปผ่านด่านเนี่ย จริงๆอ่ะตัวเนี้ยผมจะเชียร์นะ ถ้ามันตี skip เหมือนภาคที่แล้ว แต่ภาคเนี้ยมันตีตัวหน้า ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะ ปกติมันตี skip ไม่ใช่เหรอ มันก็เลยดูจืดไปนะ เพราะว่าปกติภาคที่แล้วเขาจะยิง skip เป็นรูปบวกนะ ซึ่งเก่งนะครับผมคือถ้ายิง skip ได้ผมคิดว่าดี แต่อันนี้มันยิงตัวหน้า ผมก็เลยแบบเฉยๆอะไปทำตัวอื่นดีกว่าสำหรับน้องอนาตาเซียนะ ราฟีน่าเนี่ยมี skill ที่ใช้ mana ไม่ได้เยอะมากเหมือน5ดาวตัวอื่น แต่ประเด็นก็คือ skill เนี่ยมันยังไม่ได้ใช้ครับ เพราะมันไม่มีตัวกลาง barrier เว้ยในปัจจุบันอะตัวกลาง barrier มีน้อยมาก จะมีลาเทลชุดถือโล่ อันนี้กลาง barrier มันก็เลยแบบว่า ไม่น่าแลกอะเพราะว่าเราจะมาลบ barrier ใครอะในเมื่อ meta มันไม่ได้เป็นตัวกลาง barrier พอ get ใช่ไหมเพราะฉะนั้นส่วนตัว ผมว่าตัวนี้ไม่ควรแลกเลยนะ ส่วนเอริเซ่เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น debuffer สายเวทนะครับผมก็คือตีเป็นกายภาพนะ แต่ว่าลด magic resistance ก็คือเอาไปเล่นกับสายเวทได้ดีนะครับผม ปัญหาของเอริเซ่เนี่ยน่าสงสารมากๆ เพราะว่าเป็น 5 ดาวในปัจจุบันที่ลดเวทได้ถูกต้องไหมแต่มันมีตัวหนึ่งลดเวทได้เหมือนกันครับผม นั่นก็คือซาเมร่างปกติครับผม คุณดูซาเมร่างปกตินะ เนี่ยลด <laughs> นี่คือลด 50% อ่ะ <laughs> ก็คือลด 50% แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมไม่แนะนำให้แลกเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะชอบนะ อ่ะ และตัวสุดท้ายก็คือเอเลเนียนะ เอเลเนียเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ SP ค่อนข้างน้อยนะ ก็คือใช้แค่ 4 นะครับ ตี 3 ครั้ง ปัญหาก็คือคล้ายๆกับน้องเซราลบ buff ได้เหมือนกัน แต่ปัญหาก็คือยิ่งเบา แล้วก็ไม่ค่อยโดดเด่นด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราอัพดาวให้น้องเนี่ย น้องอาจจะใช้SP อยู่ที่ 2 ที่บวก 3 นะ แล้วก็ถ้ายิงแรงขึ้นเนี่ยก็เป็นตัวแบบ เป็นตัวตีหน้าเฉยๆอ่ะ มันตีได้แค่ตีหน้า แล้วคุณคิดดูตัวตีหน้าที่ในปัจจุบันมีอ่ะมันคือจัสเทียเว้ย ซึ่งจัสเทียมี 4 skin อ่ะ ซึ่งถ้าเอเลเนียใน อนาคตมี skin เพิ่มผมก็คิดว่าอาจจะน่าแลกอยู่เพราะว่ามี skin แรกที่ cooldown น้อย แล้วก็มี skin 2 ที่ทำอะไรบางอย่างได้เนี่ยก็อาจจะน่าแลกแต่ในปัจจุบันเขาไม่มี skin เขามีแค่ตัวหลักของเขาเฉยๆ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าไม่น่าแลกนะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะว่าถ้าจะใช้ตั๋วรุ้งในมุมมองของผมเนี่ยควรจะแลกตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือรัวนะ PVP ค่อนข้างดีแล้วก็ใช้งานได้ตั้งแต่0ดาว
指示通りに動きたまえ。
ตัวที่ 2 คือออสเทนนะครับผม อันนี้ทำได้หลายอย่างเลย แล้วก็ ability skill เนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับผม น้องเอมเบอร์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ เอาไปไต่หอหรือเอาไปผ่านด่านในอนาคตนะ เพราะว่า skill ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้ cost ค่อนข้างเยอะแต่โอเค ยังเก่งอยู่นะครับในมุมมองของผมนะ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นซิเวียนะครับ มี ability skill คือ bargain ต่อรองราคาทำให้เพื่อนๆซื้อของได้ถูกขึ้น แล้วก็เอามาเล่นทีมถึกอาจจะในอนาคตนะก็เป็นไปได้ อันนี้คือได้ประโยชน์ 2 ต่อนะครับผม นอกนั้นนี่ผมยังไม่ค่อยเชียร์ให้แลกสักเท่าไหร่นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับโจดันโจด้วยนะ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม